ใครเป็นคนหยิบหมวกไป
ไอพี่คนที่มากับผมเขาให้ฝากผมไว้ครับ
แล้วพี่คนนั้นอยู่ไหน
ใช่ผมเห็นถูกงั้นผมเห็นถูกผมเห็นจับคนหนึ่ง
ผมไม่รู้จักครับเขามาด้วยกัน
ไม่แต่คุณพูด
มาด้วยกัน
เอาไม่รู้จักหมวกอยู่นี่ได้ไงอ่ะ
ไม่ใช่แต่คุณพูดกับผมว่าอะไรคุณบอกผมบอกแล้วว่าพี่ผมวานพี่เป็นพยานหน่อย
ไป ใช่ครับ
แล้วหมายความว่าไงที่ทำแบบเนี้ย
อ๋อน้องอยู่ที่เกิดเหตุเหรอ
ผมไปครับพี่
ผมอยู่ที่ประเทศครับ
อยู่ คนนี้อยู่
ผมไป
ไปไหนผมไปถึงสอนอกันผมอยู่ยันตี 2ไม่มีคุณ
ใช่ผมอยู่
ไม่มีคุณอยู่
ผมไปแล้วผมก็กลับมาครับพี่
ผมไปสอนอไม่เห็นคุณเลย
กลับพร้อมหมวกไง
อย่า
กูไม่ได้เมานะพูดดี
สอนอประชาชื่นอ่ะ
ผม
พูดดี
ไปจริง
ผมเห็นคุณไม่อยู่
ผู้กองเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวรอ
คุณไปตรงไหน
ผมมาก่อนครับพี่
มาก่อนเฮ้ยขับไปเร็วอยู่นะวัน
ผมมาพร้อม
มาก่อนอะไรผมพี่ออกไปผมตามพี่ไปแป๊บ
นั้นน่ะ ขับไปเร็วอยู่นะ
ผมมาพร้อมรถครับพี่
เดียว อย่ามาพร้อมรถแล้วผมเป็นคนขี่รถไป
เฮ้ยผมขี่มาด้วยกันรถอ่ะ
รถอะผมรอรถสไลด์อยู่
คนนี้ป่ะครับที่อยู่ในที่เกิดเหตุ
คนนี้ชี้ตัวเลย
ใช่ครับ ดูคันนี้ครับ
แก้มถ่ายคลิปไว้ ถ่ายรถไปด้วยแก้มถ่ายรถไปด้วยถ่ายรถไปด้วย
ขับบิ๊กไบค์ด้วยกันทำไมทำงี้วะ
คุณถือทรัพย์สินเข้ามาที่เกิดเหตุ
รถคันนี้นะ คือพี่เราเกิดอุบัติเหตุใช่ปะคันนี้ขับตามมา
อีกคนนึงใช่ป่ะ คนนึงเดี๋ยวเอา ลูกมาขับรถคันไหนคนไหน
แล้วทำเหมือนจะช่วยเว้ยสุดท้ายขโมยหมวกกันน็อกแล้วก็หนีไปเลยแล้วเสร็จแล้วก็โพสต์ขาย
ก็มาคนละทางกันครับพี่ แล้วเขาก็มาเจอกัน
หมวกใบนี้นะ
ไม่ใช่น้องมาด้วยกัน
แล้วเสร็จแล้วเอาบลูทูธไปติดที่หมวกตัวเอง
เฮ้ย
ไม่ได้มาจริงพี่เขาทำงานอยู่ไหนไม่รู้แล้วเขา คือมาเขามาในที่เกิดเหตุครับ
คืออะไรเอาหมวกมาให้แล้วก็เอาหมวกกลับมาเหรอ
ให้มันเล่าก่อนให้มันเล่าก่อน
อย่า
ให้มาเล่า
เล่ามาเล่าไม่ตรงรู้เรื่องเดี๋ยวก่อน
ให้มันเล่าก่อน
คือก็ขับมาต่างคนต่างขับมาพี่แล้วมาเจอกัน
แล้วก็เอาหมวกให้
ใช่ครับก็คือตอนแรกเขาถือเอาไว้
แต่มันจำผมได้มันถึงยกมือไหว้ผม
เอ้าเอาหมวกให้ก็ต้องเอาหมวกไปสอนอดิแล้วนี่คือตีออกเลยเหรอ
ผมเอาหมวกไปสอนอจริงพี่
เอาไปสอนอหรือเอามาขาย
ไปสอนอเดี๋ยวดูกล้องที่สอนอไปจริงเปล่าแต่ว่าเบื้องต้นไม่เห็นนะขับไปด้วยกัน
ไม่เห็นผมก็ออกตามพวกคุณไปเลยผมบอกพี่ผมจะเรียกพี่เลยใช่ไหมพี่ครับผมวานเป็นพยานหน่อยใช่ไหม
ครับใช่ครับ
ผมพูดกับพี่ดีๆเลยนะ
ใช่ครับ
แล้วพี่ทำกับพวกผมงี้เหรอ
ไม่ได้ปล่อยไม่ได้
เดี๋ยวแจ้งร้อยเวรมาเอาไปที่
แจ้งมาเลยแจ้งมานะ
เพราะผม
อันนี้หมวกใครอ่ะ
ออกเวรแล้ว
อีกคนหนึ่งรู้จักป้าถ้า
ก็หมวก มึง
หมวก
ช่วยอ่ะ
ไงไอ้เหี้ย
พี่ต้นอันนี้หมวกพี่ต้นเลย
ถ้าช่วยเขาจะมีความผิดหนักกว่านี้
ใช่บลูทูธอยู่หมวกเขา
ไม่รู้จักจริงๆพี่ไม่รู้จักครับ
นี่บลูทูธอยู่นี่บลูทูธอยู่นี่
ผมรู้อยู่นี่
บลูทูธอยู่นี่
ถอดใส่แล้ว
นี่นะ
ใส่รอเลย
ใส่หลอกเลย
บลูทูธเอาไปใส่หมวกตัวเอง
นี่มัน
คนนั้นน่ะเขามา
แล้วก็ขายแต่หมวก
ลักทรัพย์นะครับ
ไม่ไงแล้วทำไมถึงทำ
ลักทรัพย์นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาเอกสารมาให้ดูก่อนนะ
อ่ะพี่ต้นลง
เ
ไม่เจ็บ
บันทึกประจำวันไว้
ดี๋ยวให้ผู้เสียหาย
แม่ทำไมถึง
ให้ดู
ดูก่อนนะว่าไม่ได้จับกุมผิดคนนะ
ทำบ อกพี่หน่อยดิ บอกพี่หน่อย
ครับ
ทำไมถึงทำ
ผู้เสียหายเข้ามากัน
คือ ผมเนี่ยแหละพี่ก็คือผมจะไปจริงๆ
ไปไหนดีๆเอาดีๆ
ไปที่สอนอครับ
พี่ออกไปแป๊บเดียวพวกผมตาขี่มอเตอร์ไซค์ตามไปผมไปอยู่สอนอจนถึงตี 2
ได้บิ๊กไบค์ขี่ได้นะวันนั้นน่ะบิ๊กไบค์ขี่ได้
ไม่ มีพวกพี่ตามเข้า
น้องสองคนอยู่ในที่
คันที่ล้มอ่ะ
มาเลย
เกิดเหตุป่ะ
ไม่อยู่ไอ้นี่ไม่อยู่
ไม่อยู่คนนี้ผมจำได้
เพื่อนมัน พ่วง
นี่มาเพื่อนเฉยๆเหรอ
ไอ้นี่พ่วง
ผมมาเพื่อน
สวยด้วยเลยนะเนี่ย
อันนี้ผมให้ดูนะครับนี่ ถือเกี่ยวกับคดีนะครับเรียบร้อยนะครับ
บันทึกประจำวันของผู้เสียหายที่เขาลง
เรียบร้อยนะครับ
เฮ้ยมันเรียนอยู่ปะเนี่ย
บันทึกประจำวันไว้นะเดี๋ยวน้องดูก่อนนะ
แล้วนี่หมวกกับ
ไม่ได้ยัดเยียดข้อหานะน้องดูก่อน
บลูทูธนะอ่านนะ
ครับพี่
ทำไมทำแบบนี้วะ
มึงเรียนอยู่ไหมเนี่ย
วิถีเดียวกันแท้ๆเลยอ่ะทำไมอ่ะ
เรียนอยู่ครับ
จริงเปล่า
ครับ
ไหนขอดูบัตรนักศึกษามึงดิ
ขอดูบัตรประชาชนหน่อย
อยากแกะเลยไม่กายแกะแล้วป่ะ
ไม่ได้เอากระเป๋าตังค์มาพี่มีแต่โทรศัพท์
หรือจะถ่ายรูปเป็นของกลางก่อน
โทรศัพท์มาที่มี
ถ่ายรูปก่อนนะใครมีโทรศัพท์ถ่ายรูปก่อน
เออ
ไม่ได้ถ่ายมีแต่
ไม่ใช่ถ้ามึงเรียนอยู่กูจะช่วยมึง
เพราะว่ามันลงทะเบียน
เฮ้ยยังไม่ต้องแกะรอให้ร้อยเวรมาก่อนแล้วก็ค่อยแกะ
ถ่ายรูปไว้ถ่ายรูปไว้
ถ้ามึงไม่มีหลักฐานว่ามึงเรียนอยู่กู
ยังไม่ต้องแกะอะไรเลยถ่ายไว้เฉย
ไม่สามารถช่วยมึงได้นะ ก็ต้องปล่อยไปตามนี่ เพราะมึง
ใครเป็นคนลงเพจ
เพื่อนครับ
คนไหน
เพื่อนคนไหนอ่ะก็ต้องบอกตัวไม่งั้นเราจะผิดหนักถ้าไม่พูดอ่ะ
เออใช่เองจะผิดหนักนะใช่
เพราะว่าเนี่ยจะโดนจับคนเดียวเลย
เรียกเพื่อนมาด้วยก็ได้เดี๋ยวตำรวจมาไหมนะเรียกเพื่อนมาด้วย
ผมบอกให้ร้อยเวรออกเดี๋ยวผู้กองเขา
มีเบอร์ไหมโทรเลย
มีเบอร์โทรหาเพื่อนเลยบอกให้มาด้วยเลย
ไหนมาดูที่ทำอะไรกันไว้เนี่ย
ลักทรัพย์นะน้องนะ หาเอ้ย ไม่น่าทำเลย นะ ทำงาน ใจเย็นใจเย็นค่อยคุย จะเรียกญาติไหม
ไม่เรียกครับพี่
ไม่เรียกนะ
ไม่มีใครอยู่
ตามกฎหมายเราเรียกญาติได้นะ
ครับพี่
รถชนเมื่อวันเสาร์